ที่ในห้องริชีบอกให้ลัศมีลืมตาขึ้นลัศมีฟื้นได้สติและช่วยริชีจากไม้ที่กำลังร่วงใส่เขาริชีบอกว่าเขาจะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ลัศมีถามว่าพวกเขาจะออกไปได้อย่างไรเพราะประตูถูกล็อกเอาไว้ริชีพยายามเปิดประตูแต่ไม่สำเร็จลัศมีร้องไห้บอกเธอกลัวมากริชีปลอบบอกว่าพวกเขาจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้อายุจะเข้าไปช่วยแต่ชาลูและคาริชมาห้ามไว้อายุยืนกรานว่าริชีต้องการความช่วยเหลือจากเขามาริชกากับนีลามบอกให้อายุธอย่าเข้าไปอายุธบอกเขาจะหาทางช่วยริชีให้ได้และวิ่งไปที่ประตูด้านหลังของห้องดาดีวิตกกังวลที่ริชีกับลัศมียังไม่ออกมาคาริชมาปลอบดาดีบอกว่าทั้งสองต้องใช้เวลาในการหนีออกไปนีลามให้วิเรนดาโทรหาริชีวิเรนดาโทรแต่ริชีไม่รับสายมาริชกาบอกนีลามว่าริชีจะต้องไม่เป็นอะไรนีลามมีอาการเวียนศีรษะทุกคนช่วยกันพานีลามออกไปจากที่นั่นอายุธพยายามเปิดประตูด้านหลังของห้องแต่ไม่สำเร็จมาริชกาไปเอายาให้นีลามทุกคนช่วยกันปลอบนีลามว่าริชีจะต้องไม่เป็นอะไรนีลามบอกเธอสบายดีแต่ไม่รู้ว่าริชีจะเป็นอย่างไรบ้างดาดีบอกริชีกับลัศมีจะต้องปลอดภัยเธอบอกให้วิเรนดาพานีลามเข้าไปในบ้านเพราะนีลามจะได้ไม่คิดมากนีลามบอกเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าริชีจะออกมาอย่างปลอดภัยวิเรนดาบอกดาดีว่าพวกเขาจะรออยู่ที่นี่โซเนียบอกวิเรนดาว่าอายุธจะต้องหาทางช่วยริชีได้โซนันบอกมาริชกาว่าแผนการฆ่าลัศมีของเธอจะฆ่าริชีไปด้วยมาริชกาบอกริชีจะต้องไม่เป็นอะไรและลัศมีจะต้องตายคนเดียวคิรานเห็นทั้งสองยืนคุยกันก็สงสัยเดินเข้ามาถามว่าเป็นฝีมือของมาริชกาใช่หรือไม่และถ้าริชีเป็นอะไรขึ้นมาจะทำอย่างไรมาริชกาบอกริชีจะต้องไม่เป็นอะไรเพราะเธอวางแผนเพื่อจัดการลัศมีไม่ใช่ริชีคิรันบอกว่าเธอเคยเตือนแล้วและจะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในนั้นมาริชกาบอกเธอมีความสุขแต่ตอนนี้เธอกลัวว่าริชีจะได้รับบาดเจ็บจากการช่วยลัศมีเธอไม่เข้าใจว่าเขาจะไปช่วยลัศมีทำไมเขาควรปล่อยให้ลัศมีตายไปคิรันถามว่าถ้าทุกคนรู้ความจริงจะเป็นอย่างไรมาริชกาบอกมันไม่ใช่ความผิดเธอเธอรักริชีเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขาคืนมาที่ในห้องริชีปลอบลัศมีไม่ให้ร้องไห้บอกให้เธอยืนรอเขาอย่าไปไหน เพราะเขาจะไปตักน้ำมาลักษมีเห็นกล่องของขวัญของดาดีตกที่พื้นเธอก็กลัวว่ามันจะถูกไฟไหม้พยายามจะเอื้อมมือไปหยิบแต่ไม่สำเร็จริชีกลับมาลักษมีร้องไห้บอกของขวัญดาดีถูกไฟไหม้ไปแล้วริชีปลอบว่าดาดีจะให้ของขวัญอันใหม่แก่เธออายุธทุบกระจกที่ประตูด้านหลังห้องจากนั้นทั้งเขาชาลูบรานี่ไปช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟที่ประตูขณะเดียวกันริชีก็ใช้น้ำดับไฟอยู่ด้านในเขาบอกลักษมีว่าเขาจะไปตักน้ำมาเพิ่มอีกขอให้เธออย่าไปไหน อายุธพยายามดึงบานประตูออกทำให้มันล้มทับเขาชาลูบานี่ช่วยกันดันบานประตูออกไปจากอายุธที่ในห้องริชีเอาผ้าชุบน้ำและคลุมตัวเขากับลักษมีเอาไว้เพื่อป้องกันไฟลักษมีถูกสิ่งของร่วงใส่ศีรษะทำให้เธอหมดสติไปอายุธเข้ามาและช่วยเคลียร์เส้นทางให้ริชีอุ้มลักษมีออกไปได้ทางด้านนีลามวิตกกังวลที่ริชีกับอายุธยังไม่ออกมาเรียนดาบอกว่าเขาจะไปตรวจสอบดูแต่ทุกคนห้ามเอาไว้ทันใดทุกคนเห็นอายุธพังประตูด้านหน้าของห้องออกมาและเห็นริชีอุ้มลักษมีพวกเขาต่างก็ดีใจและโล่งใจดาดีถามริชีว่าลักษมีเป็นอะไรหรือไม่ริชีบอกลักษมีปลอดภัยดีแต่เธอหมดสติไปเท่านั้นจากนั้นริชีขอตัวพาลักษมีเข้าไปในบ้านมาริชกาไม่พอใจที่ลักษมีรอดชีวิตต่อมาทุกคนมาที่ห้องโถงริชีพยายามปลุกเธอให้ตื่นโซเนียบอกคาริชมาว่าลักษมีโชคดีมาโดยตลอดไม่ว่าจะประสบอุบัติเหตุสาหัสแค่ไหนมูเกลสเอาน้ำมาให้ริชีริชีพรมน้ำใส่ลักษมีลักษมีฟื้นได้สติและมองริชีริชีถามว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างลักษมีกอดเขาด้วยความดีใจเธอพบว่าริชีมีอาการเจ็บที่ท้ายทอยแต่ริชีก็ยืนยันว่าเขาสบายดีดาดีกับวิเรนดาบอกว่าพวกเขาจะโทรตามหมอแต่ริชีบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรลักษมีบอกริชีว่าเขาได้รับบาดเจ็บเพราะเธอเธอจะทายาและนวดให้เขาเธอจะลุกไปหยิบยาแต่เธอก็มีอาการเจ็บที่หลังริชีประคองให้ลักษมีนั่งลงมาริชกาไม่พอใจบอกคิรันว่าเธอทนไม่ได้ที่เห็นทั้งสองเป็นห่วงเป็นใยกันเธอจะให้บทเรียนแก่พวกเขา